มันหลุดเป็นชิ้นๆอยู่เนี่ย
เออ นึกออกมันมีที่ซ่อมรถเกาหลีที่หนึ่ง
สวัสดีครับ รถพังครับ Kia Carnival CEO รีวิวรถตัวเองสั้นๆ
ซื้อถูกซ่อมแพงขายถูกครับ
ทิ้งอยู่เลยทิ้งอยู่เลยทิ้งอยู่เลยทิ้งไปเลย
เฮ้ยคันนี้เจอครั้งล่าสุดที่เชียงรายนี่หว่าโหวินไปเอาลงมาจากเชียงรายเมื่อไหร่เนี่ยคันเนี้ย
รถมันมีปัญหานิดหน่อยก็เลยเอาลงมาเก็บงาน วันเนี้ยชวนพี่แพนมาเพราะว่างานเข้า
อ้าว
คือว่ามันเนี่ยฮะ มันหลุดเป็นชิ้นๆอยู่เนี่ย เนี่ย คือยังไงเนี่ยเพื่อนเพื่อนทำอะไรเนี่ย
คือ
หักอืมแต่ตอนเนี้ยบรรลัยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันพังเฮ้ยกูซื้ออันใหม่มาแล้ว
ไอเนี่ยเบิกศูนย์มาใช่ไหม
ใช่
กี่บาทวะ
เก้าร้อย
ของแท้
ของแท้ครับ เบิกมาใหม่เก้าร้อย
เปลี่ยนดิ
ฮะ
เปลี่ยนดิ
ก็มึงทำให้หน่อยดิมึงมาแล้วว่ะ
ไม่ใช่สไตล์กูบอกเกาหลีกูไม่รู
เฮ้ย้ งานมึงทำให้กูหน่อยดิ
โอ้ยเฮียมันแล้วมันไม่ใช่แค่นี้ดิมึงอะไรบ้างเนี่ยประตู
ก็แค่นี้อะก็แค่นี้อะมันหักแค่นี้
ระกงกิบมันกระกดก็ไม่เข้าเนี่ย พี่มีที่ไหนรู้จักทำไหมขี้เกียจทำว่ะ
เออ นึกออกมันมีที่ซ่อมรถเกาหลีที่หนึ่ง คนที่รันที่นั่นน่ะเขารู้จักกับอาจารย์วิทย์ที่จูดรถอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเอออู่นั้นเนี่ย หัวหน้าช่างเป็นคนเกาหลีนะเฮ้ยเขาทำให้เราได้
คันเนี้ยมันเกือบจะเป็นรถกอง Day Dream Drive ไปแล้ว เพราะว่าวินนี่ถ้าขายไม่ได้อะอยากจะเอาไว้เอง เพราะว่าหนึ่งแอร์เย็นมากสองประตูสไลด์สองข้างสามฝาท้ายเปิดได้ ถอดเบาะออกหมดเลย นอนถ่าย rolling อย่างแจ่มคันเนี้ยแอร์แม่งโคตรเย็น
เออ เย็นจริง
นี่คือไงวะ
อันนี้อันนี้ อันนี้คือ
อ่า
เย็น
อ่า
อันนี้คือเนี่ยตรงกลางนี่นะ
อ่า
เย็นเย็น
อ่า
อันนี้ เย็นชิบหาย จะบอกว่าตอนทำคันเนี้ย วินตัดฮีตเตอร์ออก มันก็เลยไม่มีน้ำฮีตเตอร์มามาแบบ มาคอยช่วยเลยนะลดความเย็นอะ
คอมแอร์เป็นโตโยต้าใช่ไหม
ใช่คอมแอร์โตโยต้า
อ่ะ คอมคอมแอร์เครื่อง AZ ตัวเนี้ย
อ่า
มัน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 เป็นหน้าคลัตช์เหมือนใช้หน้าคลัตช์ไฟฟ้า จะต้องมีน้ำร้อน
อ่า
เข้ามาเลี้ยง
อ่าเพื่อปรับอุณหภูมิให้เหมาะสม
ในระบบ ใช่ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดดังนั้นถ้าคุณไม่มีน้ำร้อนมันก็จะตู้เย็นอย่างเงี้ยแหละครับผม
แม่งเย็น เย็นยิบหายเนี่ย นั่งสบายด้วยนะ เออ ไม่ได้นั่งตัวนี้นานแล้ว ไม่ไม่อยากก็รู้ว่าช่วงล่างแม่งนั่งสบายขนาดนี้
มองว่าสมมติว่าเราจะหาซื้อรถรุ่นเนี้ย
อ่า
แม่งแสนเดียวอ่ะ อ่ะโดยทั่วไปแสนแสนบวกลบอะ
แสนบวกลบ
อ่ะแสนบวกลบนั่งได้หกคนเจ็ดคนเดินทางได้ขับสบาย
อืม
เบาะหลังพี่นั่งหมุนเป็นโต๊ะได้ด้วย
เออ
ข้างหลังนี่ก็มีโต๊ะให้ได้ด้วย
เออ
คือโอเคเราอาจจะจนเราไม่มีตังค์ซื้อเอาผ่านเวลไฟแต่เราใช้ Kia Carnival ตัวแรก เฮ้ย มันก็โอเคนะเว้ย
เออ ก็ดีแต่ว่า
ฮัลโหลครับพี่คนซื้อไม่ไม่ขายแล้วครับ ไอตีมจะเอา
เฮ้ยช่วงล่างดีมาก ถ้ามึงนั่งแบบฟอร์จูเนอร์รุ่นเก่า หรืออินโนวารุ่นเก่าอย่างนี้มาจนชินอ่ะ มาเจอคันนี้นี่นุ่มเลยนะ
เด็ก สาวน้อยจ้ะเปิดโต๊ะฝั่งนี้สิจ๊ะอ่าอย่าดึงหักนะมึง เอาขวดน้ำไปวางให้เขาดูสิอ้อไม่พังเห็นป่ะ
อ่ะขณะที่เรากำลังจะเดินทางไปอู่ชื่ออะไรนะพี่แพน
ฮะ
เรากำลังเดินทางไปอู่ชื่ออะไรนะพี่
AutoOasis นี่ตอนตอนนี้เราก็อยู่บนถนนศรีนครินทร์กันนะครับท่านผู้ชม
ก็คือเนี่ย เราจะเลยซอยสีด่าน 21
เนี่ยแล้วมันจะมีเอ่อมีปั๊มบางจากที่มีแมคโดนัลล์เนี่ยเลี้ยวเข้าไปเลย
อ่ะเลี้ยวเข้าไปได้แม็กได้ทูฮะ
ไม่ใช่เว้ย
ลิ้นเลี้ยวเฮ้ยมีบาร์บีคอนเหรอวะเฮ้ย ปั๊มมันใหญ่มากเลย อู่อยู่ในปั๊มเหรอพี่
ใช่ ก็อยู่ในปั๊มเนี่ยแหละ เห็นตึกเขียวๆซ้ายมือป่ะ
อ๋อ
AutoOasis รถมึงดังเลยปุ้ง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 วะมาถึงอู่ดังเพิ่มเลย
อ๋อเหรอ
เออรับรถ
เนี่ยครับ ถึงแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ รับรถตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รถพังครับ
อ๋อ ซ่อมเชิญด้านหน้าตรงนู้นได้เลย
ก็เข้าไปแล้วเดี๋ยวไปลงทะเบียนในนี้เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวลูกค้ามาลงทะเบียนตรงนี้นะคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ขออนุญาตจอดรถใส่แมสแป๊บนึงครับ
ครับ
วีร้านดูดีไฮโซแอร์เย็นเจี๊ยบมาก
อันนี้เซ็นตรงนี้นะครับ
สภาพร้านคือแบบที่พูดเลยว่า ดูพรีเมียม
อ่าแต่ให้ผมแจ้ง
ไม่น่าเชื่อว่า นี่อยู่ในปั๊มนะเนี่ย แต่แบบใหญ่มาก
ประตูเลื่อนด้านซ้าย เปิดจากด้านในไม่ได้ ครับ แล้วก็ช่วงล่างข้างหลังมันมีเสียงดังนิดหน่อย
ไม่หน่อยอะเยอะเลย
เดี๋ยวแจ้งช่างก่อน
ครับ เออผมมีไฟหน้า ผมอยากเปลี่ยนโคมไฟหน้า ช่วยเปลี่ยนให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยพอดีมีติดรถมา เห็นเขาว่าช่างคือแบบเซียนรถเกาหลีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ คือที่นี่เป็นเป็นแบรนด์ของเกาหลีค่ะ แล้วก็ engineer master ที่นี่เป็นคนเกาหลีเลยค่ะ
อืม มาถูกร้านละ โอ๊ยอุ้ยเฮ้ยกูไม่ได้ขอวีซ่ามานะ
ช่างพูดเกาหลี ชิบหายแล้ว ฟังรู้เรื่องปะวะ
ก็กูบอกว่ากูไม่ได้ขอวีซ่ามาแล้วเว้ย น้องผู้หญิงเมื่อกี้เขาบอกกันว่ามีมีมีเป็น
อ่า
engineer อะไรคนเกาหลีอยู่ที่นี่
นั่นไง พี่ฮันพี่ฮันเขาเรียกกันว่ามิสเตอร์ฮันมิสเตอร์ฮัน
อ๋อ
แต่เป็นอู่เกาหลีแต่เขาก็ทำรถญี่ปุ่น
เขาทำหมดแหละ
แล้วก็ทำรถยุโรปด้วย
เออทำหมดทุกยี่ห้อ
แล้วทำอีโวด้วยเหรอ
ก็ก็ทำมีอะไรให้ทำเขาทำหมดแหละ เราชื่อ AutoOasis เป็น Google เราจะรู้ว่ามันเป็น chain หนึ่ง
อ่า
เป็น chain หนึ่งของเกาหลี คล้ายๆกับบีควิกเกาหลี พูดอย่างนั้นดีกว่า
เอาง่ายๆพื้นฐานมันก็เหมือนอู่ซ่อม quick service ทั่วๆไปเนี่ยแหละทำรถได้ทุกอย่าง
ใช่
แต่ว่าถ้าเราจะคุยเจาะจงว่ารถเกาหลีอย่างอีเกียวินเนี่ย หรือว่าจะฮุนไดหรือจะอะไรเนี่ย
อ่า อ่า
เขาอาจจะเชี่ยวชาญเป็นพิเศษหน่อย
ใช่ก็เขาเป็นคนเกาหลีอะ
อืมโอ้โหนี่นะฮะอู่แบบใหญ่กว้างขวางมาก ดูเบื้องต้นก็ โอเคนะเรียบร้อยไม่ไม่ไม่เรียบร้อยไม่วุ่นวาย
เท่า เท่าที่ดูเบื้องต้นคือเรียบร้อยแล้ว แล้วลิฟต์ธรรมดาสำหรับ service เก้าตัว แล้วก็ลิฟต์ตั้งศูนย์ตัวหนึ่ง
ตัว อ่า มีเครื่องถอดยาง มีเครื่องเจียจาน มีเครื่องถ่วงล้อ มีระบบองค์ระบบแอร์ vacuum vacuum อะไรมีหมดเลย Kia Carnival CEO ใช่ไหม
CO2
CO2 อ่ะรีวิวรถตัวเองสั้น
ซื้อถูกซ่อมแพงขายถูกครับ เขายังไม่รู้แน่ ๆ เลยเขาหยิบเครื่องสแกนมาได้เสียบ OBD เปิดเครื่องมาไอ้ยา
ๆ เขาเอาคอมพิวเตอร์อะไรมาแบบสำหรับรถเกียร์เอาเอามาแล้วผมว่าน่าจะมาเช็คโค้ดดูนู่นนี่นั่นอะโดยที่เราก็ยังไม่ได้บอกเขานะว่าเราเครื่องอะไร
ใช่
เขาไม่ตื่นเต้นเหมือนที่วินพูดเลย
เออ
สกรูอยู่ไหนสกรูพีซอยู่ไหนครับ
ครับ screw piece
อ๋ออ๋ออยู่ในกล่อง
อ๋อตัวน็อตครับ
วินกล่องอะเมื่อกี้
อยู่ในกล่องกล่องอยู่ไหน
อ่า วินหยิบให้ให้ให้พี่ฮันเลย ไม่ต้องห่วงวิน เดี๋ยวพี่เป็นล่ามให้ ภาษาเกาหลีกูพูดไม่ได้ ภาษาอังกฤษกูได้เว้ย
สรุปอะคืออาจารย์เขาบอกว่า อันเนี้ย
ครับ
มันหัก
อ่า ตัวมือเปิดเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าเวลาดึงอะมันก็เลยไม่มีแรง ก็อันเนี้ยของใหม่ซื้อมาใหม่แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยน
แต่ความเซอร์ไพรส์ใน part นะ
อ่า
เกียร์กับฮุนไดใช้ด้วยกัน
ก็ใช่ เดี๋ยวนี้เขาก็เขาก็เป็นเพื่อนกันแล้ว
มันน่าจะใช้กับ H1 ป่าวะอันนี้
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ก็เกียร์คานิบาลอย่างเดียว
อ๋อมันมีมัน
อ๋อ
อ๋อ
มีโลโก้ฮุนได
อ่าชื่อบริษัทก็ฮุนไดเกียร์
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
ที่ไทยเรามันแยกกันไง แต่แต่ที่ที่นู่นเหมือนกัน
you know
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เออ นี่ความรู้ใหม่
ความรู้ใหม่
เออ นี่ความรู้ใหม่
กรุ๊ปเอ่อ example กรุ๊ป Volkswagen
อ่ะฮะ
กรุ๊ป Volkswagen มี Volkswagen Porsche เอาโออดี้
อ่าอ่าอ่
เออ
อ่า
า
มีชื่อบริษัทฮุนไดเกียร์บริษัท LTD แล้วก็มีฮุนไดเกียร์แล้วก็ฮุนไดอะไรอะไรอะไร
อ่า อ๋อ same group different
อืม
ใช่ใช่ใช่
parts
พวกอะไรปินลงปินล็อกก็จะมีเก็บเก็บสต็อกไว้ เพราะว่าแบบที่ว่าคือที่เนี่ยก็ค่อนข้างเชี่ยวชาญในรถแบรนด์เกาหลี เหมือนที่พี่แพนบอกไว้ตั้งแต่แรกแต่ว่าเรามาถูกที่ครับ มันก็บอกว่าเป็นรถของคุณฮัน
เหรอ
เออ ไม่ได้ล็อกด้วย
เราไปสนกันดีกว่าว่า
เรามาสนฮุนไดกันดีกว่าอ่าไม่เคยเห็นรุ่นนี้เลย ไม่เคยเห็นรุ่นนี้เลย เปิดเปิดดูหน่อยอยากรู้ option ข้างใน
ไอ้เหี้ยพวงมาลัยหาย
อาชิบขับซ้ายเฉยเลยเฮ้ย
อ้าวก็เกาหลีอ่ะ
เอารถนำเข้ามาจากนู่นเฮ้ยหน้าตาดูดีอะเฮ้ยบูดนุ่มหมดเลย
อันนี้รีวิวรถเหรอ่ะ
เออเฮ้ยบอกปรับไฟฟ้าเหมือนทรงเบนซ์เลยอะ
เฮ้ย เออ
คาร์บอนด้วยเฮ้ยไม่เคยเห็นรถมันดูพรีเมียมนะ
เฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ยข้างหลังอ่ะ
เปิดมาตกใจ เปิดมาตกใจพวงมาลัยหาย
อืม
ขอแอบดูหน่อยครับ ของเขา
นี่คือที่แขวนเสื้อ
เออเจ๋งว่ะอันนี้ล้ำว่ะ
เช็ดเข้นวัตกรรมเขาว่ะ
ไม่น่าจะนุ่นน่าจะซื้อใส่เองแล้วเนี่ย
ไม่นวัตกรรมคนเกาหลีไง
เฮ้ยรถมันคันใหญ่มากอะแบบหน้าตามันดูแบบเฟี้ยวฟ้าวอยู่อะ
ขอเขาขอเขาได้ไหม
แต่ว่า อยากลองขับ
ขอจอดออกก็ที
แล้วเรายังมีรถซิ่งสไตล์เราด้วยเนี่ย Evo สามเครื่อง CG หกสามฮะ เทอร์โบอะไรไม่ทราบบอสปิดซูเปอร์ซาวโช้คเทยินหัวจอย กอง HK ฮะ
แหมทีอย่างเงี้ยละลื่นใช่นะ
โอ้โห sprocket มีไหมเนี่ย คือ อันนี้มันเป็นสายไง อันนี้สายตรงโคตรลื่นเลยพูดเลยว่าน้ำโคโยนะ โอ้โห ชุดใหญ่ เมื่อกี้เขาขับมามีคาร์ดโอเอสด้วยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งท่อ Bullet ไทเทเนียม ครบนะ บอกโอสามไม้สองร้อยสี่สิบเก้าพันรอบนี่ไม่ใช่หาง่ายนะเว้ย
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้มันมีราคากันหมดแล้วนะ
เออปกติมันจะ
แล้วก็คนที่มีก็เก็บกันหมดแล้ว
ใช่ มีดิฟฟี่หน้ามืดลิงก์มีอะไรโปรเฟกบีสเปคทูเฮ้ย ของครบ ของครบ
เดี๋ยวฟรีหน้ามืดแล้ววันนี้ค่าซ่อมกูหน้ามืดไหมวันนี้
ไม่รู้แต่ดูจากเหงื่อกูได้ แล้วก็ที่นี่เขาก็มีเครื่องตั้งศูนย์ไม่ไม่แน่ใจแบรนด์อะไร
โอ้โหเป็นไง
แต่ว่า Accord Euro R ของแต่หายากอีกแล้วอ่ะ เครื่องเก้าศูนย์เขาก็ เป็นแบบเป็นกล้องอินฟราเรดเลยแบบรุ่นใหม่แล้วอ่ะ
นี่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 
เออเป็นแขนจับนี้อย่าไปเดินเตะนะฮะ หลายตังค์นะฮะตัวนี้ฮะ
มึงอะไรบอกไม่ต้องบอกกูหรอกครับ
จะบอกตัวเองเนาะเรามาเจอรถซิ่งสไตล์ JDM แล้วก็มีรถเกาหลี แล้วก็ในอู่รถที่ service เขาก็ยังมีรถยุโรป ซึ่งก็มี BMW X5 รถเกาหลี รถบ้าน รถยุโรป รถซิ่ง
ไงพวกครบทุกอารมณ์ใช่ไหม
ใช่ใช่
รถหาง่าย
อ่ารถหายาก
อ่ารถหาง่าย
รถหาง่าย
อ่า
นี่นะ
แล้วก็รถหายาก
รถหายาก
แล้วก็หายากกว่านู่น
นักรถหายากกว่า
รถหายากกว่า
X5 นี้เขาบอกเป็นเป็นรถทูต
ไอรุ่นนี้ก็คือเป็นคอมพิวเตอร์สแกนอ่ะอันนี้ก็คือก็หลายตังค์นะครับตัวเนี้ยไม่ถูกนะตัวเนี้ย
อ่ะฮะ
OBD ตัวเนี้ย
มันที่ของตัวแค่นี้จะกี่บาทวะ
พี่
แสนนะพี่
แสนถ้ารวมโปรแกรมโปรแกรม service อัปเดตด้วยแสนนะครับ เนี่ยตัวเนี้ย
เป็นแสนใช่ไหม
เออ
software license ด้วยที่แพงอะสิเออ
ใช่ถูกต้อง
โอ้โหเครื่อง
ขโมยอะไรกลับบ้าน นอกจาก Kia Carnival แล้วเนี่ย เขาก็ยังมี Cayenne Roof RD สามสิบแต่งพิเศษเครื่องดีเซล service ด้วย พี่แพนแต่ว่าที่เนี่ย นอกจากรับ service รถแล้วอ่ะเมื่อกี้เห็นป้ายข้างหน้าเขามีล้างรถด้วยเหรอ
อ่ะฮะ มีล้างรถ มีเคลือบแก้ว
อืม
คือมีทุกอย่างอ่ะก็คือไอเดียของคำว่า
ทำตรงไหนอ่ะ
one stop shop ใช่ป่ะ
อ่าอ่าทำทุกอย่าง
ก็คือมาที่นี่ที่เดียว แล้วก็จุดเด่นของที่นี่อย่างหนึ่งที่เท่าที่พี่เดินดูรอบๆ เนี่ย
อ่า
มันอยู่ในปั๊มใช่ไหม
อ่า
มีร้านอาหาร มีอาโนมีเซเว่น มีแมคโดนัลล์
อืม
มีแบบ
มีห้องน้ำมีลานสเก็ตด้วย
รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดตรงเนี้ยข้างนอกอ่ะ มีเป็นเป็นนวดนวดสตรีนด้วยนะ
มันใส่แล้วมันติดหมดใช่ไหมวะเนี่ย
ติดหมด ติดหมด
เอ๊ะเมื่อกี้บอกเขามีล้างรถใช่ป่ะ
อ่า
เอาพีอุดไปล้างดีกว่า ไปลองกันปะ
ไปเลย
โทษนะครับ เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีล้างรถด้วยใช่ป่ะครับ
ได้ค่ะ
พอดีเอารถมาอีกคันล้าง ให้อยากให้น้องเอาไปล้างหน่อยได้ปะ
ได้ค่ะ
โอเค
คันไหนเอ่ย
เดี๋ยวเรียกคนละครับ
เรียกคนรถก่อน
ได้
เรียกคนรถกัน
คนรถหาย
มันนั่งอยู่ข้างในออฟฟิศแหละ
ล้างได้ทุกรุ่นยกเว้นสิบล้อนะคะ
รถสิบแปดล้อได้ใช่ไหมฮะ
ผมเอามาแค่ห้าล้อไม่เป็นไรครับ ฮัลโหล ขอกุญแจรถหน่อยดิครับเอารถไปล้าง
ไกลนิดนึงนะคะสิบแปดโล
โอเคครับผม
ไปเลยครับ
มาเล่นค่ะ
ออดี้เอหก
อ๋อนี่ตั้งศูนย์สิบล้อเหรอครับ
อ่ะจะเป็นมินิบัสค่ะ
เฮ้ยอารับด้วยเหรอ
เฮ้ย
รับเท่าไหร่ค่ะ
มีบัตรหกล้อ
อ่าใช่ค่ะ เป็นสี่ล้อเล็ก เป็นหกล้อเล็ก
อ๋อก็คือรับ service ด้วย
ใช่ ก็คือเมื่อก่อนเราจะดีลกับเราเรามีบริการในส่วนของลูกค้า B2B อยู่แล้ว
อ่ะ
ก็คือบริษัทกับบริษัทเนี้ย บางที่เขาจะมีเป็นรถบัส
ครับ
เราก็จะมีแบบว่าล้างแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เช็คพวกช่วงล่าง แล้วก็ fast service อะค่ะ maintenance เปลี่ยนถังน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
โห ดี งี้ไม่ไม่จำเป็นต้อง B2B B2C ก็ได้
ได้ค่ะ
โอ้ยลูกค้านะครับ B2B B2C ได้ครบเลยครับ เดี๋ยวคนไม่รู้อีก
คันนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่อันนี้แหละครับ ปกตินะ ต้องบอกก่อนว่าเรารับส่งรถที่ล้างอะ
ค่ะตรงจุดลงทะเบียนได้
ข้างหน้านะแต่อันเนี้ย เราขอเขาเป็นพิเศษ อยากเห็นช่องล้างเขาอะว่าเป็นไง
อยากจะทำเองใช่ไหมจากคนเคยเปิดร้าน
จริงๆ ผมเคยเปิดร้านล้างรถ
อ๋อค่ะ
ก็เลยจะแอบมาขอดูหน่อย
ได้ค่ะ
จริงๆไม่มีอะไร
แล้วตีมือหักเลยนี่ เขียนอะไรเนี่ย โอ้อ๋อมีอยู่อ๋อ เบล้างคือข้างหลังนี้ service รถเล็กก็ทำล้างรถก็ทำรถใหญ่ก็ทำแม่ง one one stop service จริงๆ
ใช่ รถ จริง
เออ
คือแค่ คือที่เขาบอกว่าเขาไม่รับสิบล้อ คือมันแค่เข้าไม่ได้แหละถ้า
ราคามันสูง
ใช่ถ้าสิบล้อเข้าได้
เออ
ผมว่าเขาก็รับ
เนื่องจากเป็นอู่เป็นแบรนด์จากประเทศเกาหลีนะฮะ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างก็ brake cleaner อันนี้น่าจะเป็นเหมือนอะไรอะล้างแผงแอร์อะไรอย่างงี้ปะอะอันนี้ก็ล้างลิ้น คือเป็นแบรนด์เกาหลีทุกอย่างเลย อันนี้อะไร K1 น่าจะอารมณ์เหมือนโซแนกอะอันนี้พวกจระบงจระบี คาลองฮะรถยาวๆครับเพื่อนรถยาวๆยี่ห้อคาลองใช่คือทุกอันน่ะ
คาลอง
เป็นเกาหลีหมด นี่รถรถคุณไหวไหมเนี่ย
ฮะ
แฉะแฉะเยิ้มเยิ้มๆเนี่ย
เออพี่เห็นมันเยิ้มอะไรวะเนี่ย
เนี่ยโอ้โห ไหลนองเลย เนี่ยจระบงจระบีเผา
ไม่จระบีอ่ะก็คือ
ปิ้น อันเนี้ยปิ้น
ใช่เนี่ยมันปิ้นมันไม่ได้ขาดไม่อะไร
อะ แต่อันเนี้ยขาดหรือเปล่า
ไม่เป็นไรมีอันใหม่แล้วไง
อ่า อ่าอย่างพวกเผาขาด อันเนี้ยจระบีปิ้น อันนี้น้ำมันเครื่องรั่วอื้อหือครบสูตรครับลูกพี่
ทีนี้ก็ space ให้กันอยู่
อ๋อ
เยอะอีกเยอะ
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้ทีนี้ไม่ได้ไม่ต้องเอีย
มันก็เลยดังอันนี้
ที่ไงเพื่อนบูทขาด
บูทมันน่าจะเสื่อมหมดแล้ว
ทีนี้ทีนี้ก็โอเค
อ่า นี่คือโอเค
อ๋อ ดังอันนี้
แล้วก็รถ Carnival ก็มีเสียงข้างหน้าก็มีเสียงแล้วก็ back side back side ประตู back side
ครับ
อือฮึ
แล้วก็ inside inside ยาง
อ่า
จิ๊ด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 มีเยอะ
อ่า
อ๋อ
ประตู in the body จิ๊ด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 
อ๋อ
อ๋อ
ประตูมันขบไงแล้วก็ดังใช่
it's kind of So so it's common problem for Kia Carnival, right?
Yeah, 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 yeah.
Is which part the bearing?
It's in here inside.
Oh, here inside.
Yeah,
Uh, the the bearing of the brakes.
yeah.
Okay. Bearing หลังรุ่นนี้ครับลูกปืนเป็น
ลูกปืนล้อ
ลูก
ปัญหาปกติ
ลูกบอลโหล
อ่า
ลูกปืนล้อ right เป็นปัญหาปกติของเกียร์รุ่นนี้
อ่าฮะ
อ๋อ
ครับ ถึงแม้ว่าเครื่องวางหน้าขับหน้า
อ่า
ข้างหลังคนก็เลยคิดว่ามันไม่ค่อยจะพัง
อ่า
มันก็เลยพังจริงๆซะเลย
แป้งครับหลังครับ ใส่แพรสกายครับ จบจบ
แล้วก็มีปลาน้ำยาแอร์รั่ว
อ่า
อ๋อ
alright
ทีนี้ทีนี้ inside ตู้แอร์มีตู้แอร์
อ่าฮะ
ทีนี้ก็รั่วเยอะ
ตู้แอร์ข้างหลัง
เออ
ชอบรั่ว
รั่ว
ไม่หลัง
ชอบรั่ว
ใช่ใช่เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนไป
อ่า but but for this for this car is okay right
Yeah, this guy is okay.
it's okay right
I think I think I'm looking for just a little bit leak.
อ๋อโอเค
อ๋อ
Yeah.
เอ้ยคุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์บอก
ว่า
อาจารย์บอกเอ่อคันนี้เป็น Carnival คันแรกที่เป็นเครื่องโตโยต้าที่อาจารย์เคยเจอ
เอาเหรอ
คือคนทั่วไปเขาไม่ทำกัน
ครับ ถามอาจารย์หน่อยดิว่าที่ปกติที่ประเทศอะไรเงี้ยที่ที่นู่นอะรุ่นเนี้ยพออายุเยอะอะคือเขาซ่อมหรือว่าเขา
ครับ อ่าฮะ
ขายทิ้งกันไงเปลี่ยนตัวใหม่
เขาเขาย่อยทิ้ง
อ่า
คือเข้าจังไปเลยหรือว่าเขาทำไง ไม่มีใครวางเครื่องเหรอที่นู่นอะ
Uh, excuse me, อาจารย์ฮัน Uh, they want to know that in Korea,
Uh-huh.
for this type, this generation of uh, Kia Carnival,
Yeah.
when the car gets old, do people really fix it or they just throw it away?
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
โอเค
ชัดเจนทิ้ง
ทิ้งทิ้งแล้วก็ขายมือสอง export
มา to Thailand โอเค
ใช่
We love Thailand
Thailand and Burma
อ๋อ
แล้วก็มา Cambodia
เออ
Cambodia.
yeah
Oh, because over there in Korea, if you try to fix or overhaul the engine, it's going to be very expensive, right?
Yes, repair all all overhaul repair is very expensive,
Right.
but is ขายมือสอง
Uh-huh.
ราคาดี
อืม
Ah.
รถมือสองรถมือสองขับรถแล้วก็ไปเกียร์ศูนย์บริการเฮ้ยอันนี้อยากอยากเคียเอ่ออยากอยากขายรถมือสองได้ไหมโอเค New Carnival คุณใจโอ้
Oh, so that, that's what happened in Korea, right? It's that easy.
yeah อันนี้ this guy is มาจำอันนี้อันนี้ขายรถมาจำ
Right. If- Here, if you take this one to the dealership, oh, I want to trade it in.
yeah
Uh, you better sell it on your Facebook, something like that.
First time I'm I'm open food
อือฮึ
ตกใจแน่
ตกใจ
โอ้ไม่เครื่องไม่เหมือนไม่ปกติ
ไม่ปกติ They were waiting for you to see if you are surprised or not, but then you you keep calm and cool look like a real master, man. But you're really surprised, right?
Yeah, yeah, yeah.
อาจารย์ฮั่น you have a very good ear. You seem to hear many things easily.
I'm car repair is uh, I work is history is สามสิบห้าสามสิบสองปี
สามสิบสองปี
ใช่ครับ
อ๋อ
and เกียร์ศูนย์บริการสี่ปี
That's why you're very good with this car, man.
อยู่ที่นี่ มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถ
Really, you
เกาหลีจริง
you seem to know all the symptoms have
ๆคือ อาจารย์ฮันเขา
all
มากประสบการณ์มาก คือเป็นทั้งอาจารย์สอนเป็นหัวหน้าช่างเป็นโอ้ทุกอย่างอะอยู่หลายศูนย์หลายอู่หลายที่อยู่มานานมาก ดังนั้นถ้าใครจะหาที่ทำเกี่ยวกับรถเกาหลีเนี่ยไม่ว่าจะเกียร์ฮุนไดซันยองอะไรคือที่เนี่ย เรามีตัวจริงเลยจริง ๆ อยู่ที่นี่
มาคุยกับอาจารย์ฮันได้เลย
เออ คุยสนุกมาก
ก็เวลาอาจารย์ยกรถขึ้นน่ะ
อ่า
ตรงไหนที่มันเป็น area ที่มันมีปัญหาใช่ไหมอาจารย์จะเดินไปดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แกพุ่งหาเลยเออใช่ เพราะเราจะรู้โรคประจำตัวอยู่แล้วว่า มีอะไรบ้าง
อ่าคอมเพรสถ้าเป็นเครื่องเดิมคอมเพรสเซอร์แอร์ชอบพัง
อ่า
อ่า ถ้าวิธีการแก้แบบเกาหลีก็คือซ่อมคอมเพรสเซอร์แอร์
อ่าทิ้ง ไม่ทิ้งรถไปเลย
เมื่อกี้ทำได้
ทิ้ง ทิ้ง เสียค่าแรงอย่างเดียวหนึ่งจุดสองชั่วโมง ชั่วโมงละห้าโอ้ยโคตรถูก
หนึ่งจุดห้าศูนย์คือหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เออ นั่นแหละ ไม่แพงอ่ะ
ค่ะมาที่ตรง
ต้องถามว่าพอดีตอนแรกผมมีอะไหล่มา ถ้าถ้าปกติซื้ออะไหล่มาโอเคป่ะครับ
ก็จะมีเคสที่ลูกค้าเอาอะไหล่มาค่ะ ก็คือเราก็จะคิดเป็นค่าแรงเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้รับประกันในส่วนของตัวเอ่อตัวอะไหล่แล้วก็การซ่อมนะคะ
ที่นี่ก็คือถ้าบางเคสลูกค้าเอาอะไรมาเองก็ก็ยังบริการให้คิดค่าแรงอย่างเดียว
ก็ยังบริการให้ค่ะ
แต่แค่ไม่มีรับประกันงานซ่อม
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะเคลียร์เข้าใจ
ก็คือว่าถ้าสมมติว่าคุณซื้ออะไหล่มาแล้วอะไหล่ชิ้นนั้นมันเสือกเป็น defect อะ
อ่าสวยช่วยไม่ได้นะ รับผิดชอบตัวเอง
เออเขาเขาไม่รับผิดชอบนะ
แล้วถ้าก็ซื้อซื้ออะไรมาแล้วซื้อมาผิดด้วยเนี่ย เสียเวลาก็
อ่า ใช่
รับผิดชอบตัวเองนะอ่า
ใช่แต่คือต้องบอกก่อนว่าเคสวินที่วินซื้ออะไรมา คือวินรู้ว่ามันพังจริงๆ
อ่า
แต่ว่ามันไม่มี
แต่ขี้เกียจทำเอง
มันไม่มีเวลาเปลี่ยน ก็เลยแบบมารบกวนเขาหน่อย
อ่าโอเคดิ
ทุกอย่างก็ happy แล้วก็เสร็จก่อนเวลาที่คิดไว้เยอะ
happy ดิใช่ อ่ะพี่แคนดี้อยากฝากร้านใช่ไหมครับ อยากฝากร้านว่าไงบ้าง
ค่ะ ก็ของเราเป็นบริการครบวงจรนะคะเป็นเอ่อมีทั้ง
อือหืออือหือ
car care แบบเอ่อ one stop service เลย แล้วก็ในส่วนของการ maintenance ซ่อมบำรุงรถ ซ่อมรถอะไรต่างๆนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ร้านเราตั้งอยู่ในปั๊มบางจากนะคะ ตรงข้ามแมคโครศรีนครินทร์เลยศรีด่าน 21 มานิดเดียว
อืม
นะคะ เข้ามาในโซนปั๊มก็จะเห็นเรา
อยู่อยู่ด้านในปั๊ม
เลย ใช่ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เอ่อช่องทางการติดต่อเราก็เรามีเพจค่ะ เป็นชื่อ AutoOasis เลยค่ะ
เขียนอย่างนี้นะฮะ Auto Oasis
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นเบอร์ติดต่อเลย
อ่า
อ่ะไหนมาใกล้ๆนะครับ
นะคะ
เบอร์ติดต่อ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นลูกค้าที่บอกว่ามาจากช่องของ
อ่าช่องของตี้นะครับช่อง Day Dream Drive อ่าครับผม
ของพี่ตี้ อ่า อันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้แล้วกันนะคะ ก็คือในส่วนของตัวเคลือบแก้ว ถ้าเป็นตัวเคลือบแก้วอะค่ะ
ครับ
นะคะ ก็จะมีเอ่อโปรโมชั่นลดส่วนลด 5,000 บาทให้เลย
อืม
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ
คุ้ม
การซ่อมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของค่าแรงก็ลดให้
ครับ
10%
มาจากช่องลดสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
ใช่ บอกว่ามาจากช่องได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขยายความนิดนึง ไอ้ลดห้าพันบาทเนี่ยครับสำหรับเอ่อเคลือบแก้วระยะระยะเวลา warranty กี่ปี
ก็ตั้งแต่สามถึงห้าปีค่ะ
อืม
อ๋อ
สามปีถึงห้าปี
ทุกไซส์ลดไปเลยห้าพัน
ใช่
ลดครึ่งหมื่นนะเฮ้ย เออลดครึ่งหมื่นนะอย่างคุ้มนะเออ
ค่ะ
เรื่องการ service maintenance ที่นี่ก็คือรวดเร็วช่างค่อนข้างชำนาญโดยเฉพาะรถแบรนด์เกียร์ฮุนไดซันยองอะไรพวกเนี้ยอะไรมีสต็อก อะไรที่ไม่มีสั่งให้ได้
ค่ะ
บริการดีราคาถูก แอร์เย็นด้วย
แล้วแล้วก็สามารถอ่า add add อ่าตัว Line Official มาเพื่อที่จะสอบถามหรือว่าเช็คคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
ครับ อืม
ก็เป็นตัว at ข้างหน้าค่ะแล้วก็
ครับ
AutoOasis
อ่า ตรงตัวเลยเนาะ
ตรงตัวเหมือนเมื่อกี้เลย
ร้านที่นี่ตอนนี้มีแค่สาขาเดียวเนาะในกรุงเทพ
มีแค่สาขาเดียวค่ะ
โอเคครับ ไปที่อื่นถือว่ามั่วนะครับ อันนี้คือของจริงอยู่มีแค่ที่นี่ที่เดียวสาขาเดียวในไทยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับผมวันนี้จบคลิปกับตัวเปียกแล้วแบบว่าอากาศข้างนอกโคตรร้อนเลยแต่นี้เย็นมากเลยนะ
โอเคครับ
วินนี่จบงานไวตี้ก็ได้กลับบ้านไวโอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับ ร้อนอะ。